สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการประชุมสภานี้ต้องนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับท่านนั่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หยุดพูดนะครับก็อย่าพูดแข่งกับท่านสมาชิกที่จะอภิปรายนะครับ เงียบๆหน่อยนะครับเสียงมันก็จะดังขึ้นนะครับงดใช้เสียงหน่อยนะครับทุกท่านนะครับงดใช้เสียงหน่อยนะครับ พูดคุยกันเบาๆหน่อยนะครับแล้วเสียงก็จะดังเองนะครับ มีผู้เข้าร่วมประชุม 404 ท่านนะครับ เห็นด้วย 151 ท่านไม่เห็นด้วย 251 บวก 3 นะครับเป็น 254 ท่านนะครับ งดออกเสียง 2 ท่านนะครับไม่ลงคะแนนเสียงนะครับไม่มีนะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนะครับ มีมติไม่รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติ การขนส่งทางบกฉบับที่พศนะครับ เนื่องจากสภาลงมติในวาระที่ 1 ไม่รับรองหลักการดังนั้นร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นอันว่าตกไปนะครับตามข้อบังคับข้อ 134
ท่านประธานครับผมลง มติไม่ทันครับผมมานพอยู่ทางซ้ายมือของท่านประธานฮะ
ครับ
ผม รับหลักการครับ
ครับบันทึกไว้นะครับท่านมานพคีรีภูวดลนะครับรับหลักการบันทึกไว้ครับ ต่อไปเป็นการพิจารณาระเบียบวาระที่ 5.2 นะครับร่างพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับที่พศ ท่านวรภพวิริยโรจน์กับคณะเป็นผู้เสนอนะครับ เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติ ทำนองเดียวกันอีกหนึ่งฉบับคือร่างพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับที่พศ ท่านโกศลปัทมะกับคณะเป็นผู้เสนอนะครับ ผมจึงเห็นว่าสามารถรวมระเบียบวาระการประชุมเพื่อนำมาพิจารณาพร้อมกันและลงมติในวาระที่ 1 ร่วมกันนะครับตามข้อบังคับข้อ 55 วงเล็บ 2 และข้อ 117 วงเล็บ 3 วรรค 3 นะครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ
ท่านประธานครับ ผมอดิศรครับ
เชิญครับ
ก่อนที่จะ ท่านจะพิจารณากฎหมายฉบับนี้นะครับ ขอเรียนท่านว่าวันนี้ระบบเสียง ในสภาผู้แทนราษฎรของเราเบามากครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้ามีการประชุมกันกลัวว่าสมาชิกจะ ไม่ได้เนื้อหาสาระ การบันทึกจะเสียหายไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงเพราะว่าผมก็อายที่จะลุกขึ้นมาพูดเรื่องไอ้ระบบเสียงในสภาเนี่ยครับ อาจจะเร่งเสียงหรือเปล่าหรือยังไงท่านประธานได้โปรดพิจารณาครับถ้าให้ปล่อยประชุมอย่างนี้ไปนี่คงฟังไม่ได้สับครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ครับก็ เรื่องการแก้ไขนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับห้องประชุมก็ดำเนินการตั้งงบประมาณที่จะปรับปรุงระบบเสียงอยู่นะครับ แต่ว่าเฉพาะหน้านี้ทางโสตนะครับทางโสตลองดูว่าจะเร่งเสียงได้ไหมแต่เสียงประธานดังใช่ไหมครับ ท่านอดิศรได้ยินไหมครับ เนี่ยท่านอดิศรไม่ได้ยินเสียงประธานนะครับ ได้ยินไหมครับ ทางเจ้าหน้าที่ครับลองดูนะครับ
ท่านประธานครับ ที่ท่านประธานได้ sound check เสียงเมื่อสักครู่นี้ขอเรียนว่าเสียงท่านประธานได้ยินครับแต่ว่าไม่ดังแล้วก็ไม่ชัดเจนครับขอบคุณครับ
ครับ ไม่ดังไม่ชัดเจนนะครับ ท่านสมาชิกครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการประชุมสภานี้ต้องนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ท่านนั่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หยุดพูดนะครับก็อย่าพูดแข่งกับท่านสมาชิกที่จะอภิปรายนะครับ เงียบๆหน่อยนะครับ เสียงมันก็จะดังขึ้นนะครับ งดใช้เสียงหน่อยนะครับ ทุกท่านนะครับงดใช้เสียงหน่อยนะครับ พูดคุยกันเบาๆหน่อยนะครับแล้วเสียงก็จะดังเองนะครับ ครับ ถ้าไม่มี ท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับผมขอดำเนินการตามนี้นะครับ